สวัสดีครับ คลิปนี้พี่ดอนมาสอนลบช่อง YouTube ในคอมพิวเตอร์ครับ โดยเราต้องเตรียมรหัสผ่านของบัญชีช่อง นั่นก็คือรหัสผ่านอีเมลไว้ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดโปรแกรมเข้าเว็บครับ เช่น Google Chrome ครับ ในช่องที่อยู่เว็บด้านบนครับ พิมพ์คำว่า youtube dot com ครับ ซึ่งจะเข้าช่อง YouTube ครับ สังเกตที่รูปโปรไฟล์ด้านขวาครับ ว่าเป็นโปรไฟล์ของช่องหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สามารถกดที่รูปโปรไฟล์นั้นครับ เพื่อเลือกสลับบัญชีได้ครับ ถ้าใช่บัญชีช่องที่ต้องการครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนลบช่องกันเลยครับ เลื่อนลงไปส่วนล่างดูที่เมนูคำสั่งรูปเฟืองครับ การตั้งค่าครับ กดเลือกการตั้งค่าครับ เข้าสู่หน้าการตั้งค่าของช่องครับ ที่เมนูคำสั่งด้านซ้าย เลื่อนลงไปด้านล่างครับ ล่างสุดครับ การตั้งค่าชั้นสูงครับ กดเลือกการตั้งค่าชั้นสูงครับ เลื่อนลงไปด้านล่างครับ นี่ครับ ลบช่องครับ จะมีลิงก์สีฟ้าครับ กดลบช่องครับ ระบบมาที่ account dot google dot com นะครับ ให้เราเลือกบัญชีของช่องครับ ที่ต้องการลบครับ เลือกบัญชีและใส่รหัสผ่านครับ เรียบร้อยแล้วกดถัดไปครับ รอสักครู่ครับ มีกล่องเด้งขึ้นมาทางขวา อันนั้นคือ Chrome ช่วยจดจำรหัสผ่านครับ ผมไม่ใช้ผมกดปิดไปนะครับ ส่วนนี้คือเขาให้เลือกว่าซ่อนหรือลบเนื้อหาครับ ถ้าต้องการลบไปเลือกคำสั่งอันล่างสุดครับ ฉันต้องการลบเนื้อหาครับ ตรงนี้ก็ระบบให้เรายืนยันครับ โดยการอ่านเนื้อหาแล้วก็เมื่ออ่านเนื้อหาเข้าใจแล้วให้ติ๊กถูกในหัวข้อนั้นๆครับ ตัวเลือกแรกคือเขาบอกว่า สี่ รายการต่อไปนี้นะครับ จะถูกลบนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วติ๊กถูกครับ ส่วนที่สองคือการสมัครใช้งานบริการของ YouTube นะครับ ก็จะถูกยกเลิกนะครับ เข้าใจแล้วกดติ๊กถูกเช่นกันครับ ยืนยันที่จะลบเนื้อหากดปุ่มลบเนื้อหาครับ ระบบแจ้งมาว่าจะเป็นการลบอย่างถาวรครับ ซึ่งวิดีโอ playlist การชอบการติดตามต่างๆนะครับ จะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันครับ ให้พิมพ์ชื่อช่องที่เราต้องการลบอีกครั้งหนึ่งครับ โดยการพิมพ์ชื่อช่องที่ต้องการลบในกล่องข้อความนี้ครับ ระบบได้ดึงชื่อช่องมาแสดงอยู่ในวงเล็บอยู่แล้วครับ พิมพ์ให้เหมือนกันครับ ตรงกันครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่มลบเนื้อหาของฉันครับ รอสักครู่ครับ ระบบกำลังอัปเดตกำลังลบเนื้อหาครับ เขาบอกว่าเนื้อหาอยู่ระหว่างการลบถาวรครับ ซึ่งมักใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ แต่อาจนานถึง สอง วันนะครับ หลังจากนี้อีกสักครู่ลองเข้า YouTube ดูใหม่ครับ ว่ายังมีบัญชีนี้อยู่หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ การลบช่อง YouTube ในคอมพิวเตอร์ครับ